วันนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ก็เป็นคลิปแรกแรกสำหรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะขอพูดเรื่องหลักการที่สำคัญของพุทธศาสนา หลักการพุทธศาสนาคืออะไร พุทธศาสนาสอนว่า อะไรทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นมีอยู่โดยไม่มีเหตุปัจจัยก็เรียกว่าก็มีอยู่เหมือนกันนะนั่นก็อย่างหนึ่ง แต่ส่วนที่เหลือเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีเหตุมีปัจจัยนะครับ กฎที่สำคัญของพุทธศาสนาก็คือเรียกว่ากฎอิทัปปัจจตา อิทัปปัจจตาแปลว่า เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นหมายความว่าถ้ามีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นตามนะครับ พุทธภาษิตที่ยืนยันก็คืออิมัสมิงสติอิทังโหติ อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มี อิมัสสุปาทา อิทังอุปัชชติเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นนะครับนี่นี่ครึ่งแรกนะ อีกครึ่งอีกครึ่งหลังคืออิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชตินะเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี เมื่อสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี เช่นหมายความว่าเมื่อสิ่งหนึ่งไม่มีอีกสิ่งหนึ่งก็จะไม่มีไปด้วย อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเมื่อสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปหมายความว่าเมื่อมีสิ่งหนึ่งดับไปอีกสิ่งนึงก็จะดับไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะ ถ้ามีไม้มีกลองเนี่ยนะครับ มีไม้มีกลองไม้กระทบกลองเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงขึ้นเนี่ย เมื่อไม้กระทบกลองก็จะมีเสียงเกิดขึ้นนะครับเนี่ย มีเรียกว่าเมื่อเหตุเหตุก็คือไม้กับกลองที่กระทบกันนะครับผลก็คือเสียงนะครับ เมื่อมีไม้กับกลองกระทบกันเนี่ยเสียงก็เกิดขึ้นเนี่ย เมื่อสิ่งนี้มีเนี่ยก็อันแรกคือไม้กับกลองกระทบกันสิ่งนี้ย่อมมีคือเสียงนะครับเนี่ย เมื่อไม้กระทบกลองเนี่ย เมื่อการกระทบระหว่างไม้กับกลองเกิดขึ้นเสียงก็เกิดขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี ถ้าไม้กับกลองไม่กระทบกันนะครับเสียงก็ไม่มีนะครับ ถ้าการกระทบระหว่างไม้กับกลองหยุดไปนะเสียงก็ดับไปด้วยนะครับ นี่เป็นหลักของพุทธศาสนานะครับเนี่ยอันแรกหมายความว่าทุกไอสิ่งที่มีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นนะครับเนี่ยนะ มันเกิดขึ้นได้เพราะเหตุปัจจัยเนี่ยนะครับถ้าไม่มีเหตุปัจจัยมันก็ไม่เกิดขึ้นนะอันนี้เรียกว่าสังขารธรรมก็ได้สังขตธรรมก็ได้ สังขตธรรมเนี่ยหรือสังขารธรรมก็ได้ นะครับเนี่ย เมื่อสิ่งนี้มีเมื่อสิ่งนี้เมื่อสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นนะ เมื่อไม้นะกระทบกับกลองก็มีเสียงเกิดขึ้น เมื่อไม้กับกลองไม่กระทบกันก็ไม่มีเสียง เมื่อไม้กระทบกลองแล้วก็เกิดเสียงขึ้นถ้าไม้กับกลองหยุดกระทบกันนะครับ เสียงก็ดับไปนะครับเนี่ยมันหมายถึงว่า เมื่อมีเหตุมันก็เกิดนะเมื่อหมดเมื่อเหตุมันหมด ผลมันก็หมดไปด้วยนะอันนี้แสดงถึงเรียกว่าความไม่เที่ยงนะครับความไม่เที่ยง นะครับเนี่ยความไม่เที่ยงเรียกว่า ไตรลักษณ์นะเรียกว่าอนิจจอนิจจตานะ เนี่ยสังขตธรรมทั้งหลายก็มีลักษณะคือเนี่ย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะครับว่าไม่เที่ยงเนี่ย หมายถึงว่ามันเปลี่ยนแปลงนะจากไม่มีเสียงก็เป็นมีเสียงมีเสียงแล้วก็ดับไปนะครับนี่ นี่อนิจจตา ทุกขตานี่แปลว่าทนอยู่ไม่ได้นะ ไม้กระทบกลองเนี่ยมันก็ทนไม่ได้ที่จะมีเสียงนะมีเสียงแล้วก็มันก็ทนอยู่ไม่ได้ที่มันจะดับไปนะมันอยู่ได้ มันอยู่ได้ไม่ตลอดหรอกครับนะนะครับถ้าไม่มีเหตุปัจจัยไม่ต้องดับไปนะ ทุกขตาคือทนอยู่ไม่ได้ อนัตตาแล้วว่าไม่ใช่ตัวตนนะเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วดับไปมีอยู่แล้วก็หมดไปนะครับเนี่ยหมายความว่ามันไม่มีตัวตนไม่มีความถาวร เพราะว่ามันไม่มีเที่ยงแท้ถาวรก็แสดงว่ามันไม่มีตัวตนอยู่นะไม่ใช่ตัวตนหรือไม่มีตัวตนนะครับ นี่ก็เป็นหลักการที่ทางพุทธศาสนานะครับ อะไรต่างๆเนี่ยที่มันมีขึ้นเนี่ยต้องมีเหตุได้เกิดขึ้นนะครับ ถ้าสิ่งที่มีอยู่โดยไม่โดยไม่ต้องเกิดขึ้นนะครับก็ไม่ต้องมีเหตุให้เกิดขึ้นนะครับ มันก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันมีอยู่โดยไม่มีเหตุให้เกิดขึ้นนะตัวมันก็ไม่ก็ไม่ไม่ไม่มีสภาวะให้มาจับต้องได้นะครับ อันนี้เรียกว่าพระนิพพานหรือว่าเป็นอสังขตธรรมธรรมที่มีอยู่โดยไม่ต้องปรุงแต่งขึ้นมานะครับ นี่ก็สองอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทำอะไรก็ตามที่มันมีเหตุให้ปรุงแต่งให้เกิดขึ้นเนี่ย มันที่สุดแล้วก็ต้องดับไปนะครับมันก็จะยึดถือยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เนี่ย ตรงกับพุทธเป็นหลักสำคัญพุทธศาสนาว่าอืมนะครับสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะเนี่ยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะครับเนี่ยเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปก็แล้วก็ดับไปนะ มันทนอยู่อย่างนั้นไม่ได้นะนะครับ มันไม่มีตัวตนที่แท้ของมันนะครับเนี่ยไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะครับเป็นหลักการที่สำคัญพุทธศาสนา นะครับ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาบอกว่าความสุขที่แท้นะความสุขที่เราเห็นเห็นมีตัวมีมันต้องมีเหตุให้เกิดขึ้นจะเป็นมีความสุขนั่นนะ เป็นความสุขที่ไม่ไม่แท้นะไม่เที่ยงแท้นะ ไม่มีตัวตนนะครับไม่ควรจะไปยึดมั่นถือมั่นนะครับความสุข ที่แท้ก็คือมันมันเป็นภาวะที่ไม่มีสภาวะก็เรียกนิพพานนะครับมันไม่ได้เกิดแล้วก็ไม่ดับไม่ได้ดับนะครับ ความสุขที่แท้จริงในพุทธในพุทธศาสนาคือพระนิพพานนะนะครับ นิพพานังปรมังวะทันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายหรือพุทธเจ้าก็ได้ สันกล่าวว่าพระนิพพานนี่เป็นธรรมะอันยิ่งสุดเป็นธรรมะที่สูงสุดนะครับนี่เป็นหลักการอย่างหนึ่งพุทธศาสนานะครับ หลักการว่าสิ่งที่มันมีอยู่ทั้งปวงเนี่ยมันต้องมีเหตุให้เกิดขึ้นนะครับ ต้องมีเหตุนะ ไม่ใช่เกิดขึ้นลอยๆไม่ได้นะครับ ลัทธิเชื่อว่าอะไรถ้ามันมันมันแล้วอะไรจะมีขึ้นหรือไม่มีแล้วแต่ดวงมันก็ไม่ใช่นะ มันต้องมีเหตุ นะครับ มีเหตุให้เกิดถึงมันจะเกิด แล้วก็ไม่ใช่ว่าแล้วแต่การบันดาลของผู้อื่นด้วย เหตุ ถ้าใครต้องการเหตุคนนั้นก็ต้องสร้างเหตุขึ้นนะครับ เนี่ยไม่ใช่ให้ ไม่ใช่ไปวิงวอนให้ผู้อื่นสร้างให้นะครับเนี่ยหลักการพุทธศาสนาข้อคือว่า หลักการพึ่งตนเองนะครับถ้าเราต้องการ ที่จะ ที่จะให้ร่างกายแข็งแรงเราก็ต้องออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ นะครับทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ย นี่ครับถ้าเราสร้างเหตุที่ถูกมันก็ได้ผลที่ถูกนะ ใครจะสร้างเหตุแทนเราไปกินแทนเราไปออกกำลังกายแทนเราพักผ่อนแทนเรา อ่าเขาก็ได้ผลของเขานะเราไม่ได้ผลนะครับเนี่ยเขาทำก็ได้นะนะครับ ก็หลักการพุทธศาสนาคือต้องพึ่งตนเองนะเราทำเราได้นะครับ ใครทำใครได้ ทำแทนกันไม่ได้นะ ถ้าเรา ถ้าเรามือไปเขกพื้นมือเราก็เจ็บนะครับคนอื่นจะเจ็บแทนเราไม่ได้นะครับ ถ้าเราดูเราก็เห็นนะคนอื่นจะเห็นแทนเราไม่ได้ถ้าเราฟังเราก็ได้ยินของเราคนอื่นจะได้ยินแทนเราไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นหลักของพุทธศาสนาคือใครทำคนนั้นได้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ธรรมะเนี่ยคือคือ คือทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ ทุกอย่างนี้เป็นธรรมชาติ ทุกอย่างที่มีเหตุปัจจัยทำให้เกิดขึ้นหรือไม่มีเหตุปัจจัยก็มีอยู่เนี่ยมันก็เป็นเป็นธรรมชาติทุกอย่างก็เรียกว่าเป็นธรรมะนะครับมันก็มีกฎของมันอยู่ นะกฎที่ว่านั่นแหละ สิ่งที่มันมีอยู่ที่ต้องมีเหตุให้เกิดขึ้นก็มี สิ่งที่มีอยู่โดยไม่มีเหตุให้เกิดขึ้นก็มีนะครับนี่ นี่เป็นกฎของมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในธรรมชาตินี่มีกฎของมันเราต้องการอะไรก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎนะครับนะ ถ้าทำอะไรแล้วมันก็เกิดผลที่มันเกื้อกูลต่อการมีชีวิตที่ดีนะ ทำให้ชีวิตอยู่ในผาสุกในบั้นปลายนะครับในระยะยาว นั่นก็เรียกว่าดีนะครับ นะครับ ทำอะไรแล้วเนี่ยทำให้เกิดความผาสุก ความเป็นอยู่ดีเกื้อกูลต่อการมีชีวิตที่ดีเกื้อกูลต่อภาวะที่ดีเรียกว่าเป็นความดีนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเห็นได้นะเห็นได้เองนะครับเราทำเองเราก็เห็นได้ใครใครใครก็เห็นได้นะครับ ถ้าเราปฏิบัติเราก็เห็น ถ้าเราดูเราก็เห็นนะนะครับ ความสุขความทุกข์ที่ในมันที่เกิดขึ้นในใจเราเราก็ดูพอเราก็เห็นนะนะครับ ถ้าเราทำความดีนะมันเนื้อผลก็เกิดขึ้นที่เรานะครับเช่นว่าเออเรา มีความเคารพผู้ใหญ่นะครับเนี่ยช่วยเหลือผู้อื่นนะครับทำงานการเรียบร้อยดีนะเราก็ได้เห็นผลนะครับ แล้วก็สบายใจนะครับ เราช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเนี่ยเราก็สบายใจนะครับ เราไปทำร้ายใครนะครับนะเขาก็ทำร้ายเราตอบเขาไม่สบายใจเป็นทุกข์นะครับเนี่ยมันก็เห็นผลนะครับ ความโกรธนะเราก็เห็นได้ว่าเป็นยังไงนะครับความโลภก็เห็นได้เป็นยังไงนะครับความเมตตาเราก็เห็นได้ด้วยตัวเองนะ เมตตามันให้ผลต่อจิตใจเรายังไงความโกรธมันให้ผลต่อจิตใจอย่างไรเนี่ยมันก็เห็นเห็นได้ นี่คือธรรมะเป็นสิ่งที่เห็นได้ด้วยตัวเองนะครับ อันแรกกลับมาย้อนกลับมาก่อนนะครับ หลักการพึ่งตัวเองนี่ก็มีพุทธภาษิตที่สนับสนุนอยู่นะครับ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปโรสิยา คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้ อัตนา สุทันเตนะตนที่ฝึกดีแล้วนะครับ นาถังละพติทุลพังย่อมได้ที่พึ่งที่ได้แสนยากนะครับ อัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยาอัตนาสุทันเตนะ นาถังละพติทุลพัง ตนแลเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของตนได้ ตนที่ฝึกดีแล้วนั่นแลย่อมเป็นที่พึ่งที่หาได้ยากของตนนะครับเพราะฉะนั้นนะ เราต้องฝึกฝึกที่จะพึ่งตัวเองฝึกฝนตัวเองให้มัน เข้าสู่สภาวะที่ดีนะพอเราฝึกตนดีแล้วเราก็พึ่งตัวเราเองได้นะครับเพราะฉะนั้นนะพุทธศาสนาก็เน้นที่ การฝึกตนนะครับเพราะมนุษย์เป็นสัตว์โลกชนิดเดียวที่ฝึกได้ดีนะครับเพราะเรามีปัญญามี แล้วก็มีเครื่องมือที่มีมือมีเท้านะครับที่ว่าสามารถที่จะ คิดค้นได้แล้วก็ มือนี้เอาไปทำการทำงานทำอะไรที่ ที่เราต้องการได้นะครับ นะครับมนุษย์เป็นสัตว์ที่เรียกว่าเนี่ยมีประเสริฐที่สุดเพราะฝึกเพราะว่าสามารถฝึกได้นะครับ เราสามารถฝึกทำการทำงานทำอะไรได้เพราะเราคิดได้นะครับ ที่สำคัญคือเราสามารถฝึกจิตเราได้ด้วยนะเพราะ เพราะจิตเนี่ยเป็นจิตของมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องมีภาวะที่ประเสริฐสามารถรู้ความดีและความชั่ว ความสุขความทุกข์ได้นะครับ นี่เป็นภาวะที่ประเสริฐที่สุดนะครับ สัตว์สัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันฝึกไม่ได้มากมายเพราะมันไม่สามารถจะรู้อะไรลึกซึ้งได้นะครับ สติปัญญาไม่มากความรู้สึกรู้ รู้สึกสุขทุกข์เนี่ยมันก็ไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์เราเป็นสัตว์ที่ประเสริฐนะครับแต่มันต้องฝึกนะครับ ถ้ามนุษย์ฝึกแล้วนี่ก็ได้ประเสริฐที่สุดเนี่ยก็เป็นเป็นผู้ที่มีแต่คุณความคุณงามความดี ไม่มีโทษนะต่อใครๆนะ พระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างของคนที่ฝึกดีแล้วนะครับ พระองค์ฝึกตนเองจนมันหมดจากกิเลสเครื่องที่จะทำให้ทำความชั่วความร้ายทั้งหลายนะครับ เรียกว่าหมดจดสิ้นเชิงแล้วนะครับดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงแล้วนะครับ แล้วก็มีแต่คุณนะครับพระเจ้าไม่มีโทษต่อใคร ใครจะทำร้ายพระองค์พระองค์ก็ไม่ได้โกรธตอบไม่ได้ทำร้ายต่อไม่มีความอิจฉาริษยาความโกรธความแค้นนะครับ นะครับไม่มี พระเทวทัตก็หาทางกลั่นแกล้งพระเจ้ามากมายพระเจ้าก็ไม่มีความโกรธความแค้นอะไรนะครับ พวกมีคนมาทำร้ายเช่นนางจินจามานวิกาจะมาทำร้ายพระเจ้าก็ไม่ว่าอะไรนะครับจนนางเนี่ยแพ้ภัยตัวเองไปเองนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ คนเราทั่วไปก็ยังมีมีทั้งคุณทั้งโทษนะบางทีก็มีความโกรธที่จะไปทำร้ายคนนู้นคนนี้ โกรธทำร้ายตัวเองก็มีนะครับ อิจฉาริษยาก็มีนะครับคนทั่วไปจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้ามนุษย์เราเนี่ยถ้าไม่ได้ฝึกให้ดีก็สามารถจะฝึกไปทางชั่วได้มากนะเราสามารถสร้างระเบิดปรมาณูนะทำลายทีเดียวก็เป็นล้านล้านคนนะครับ เราสามารถคนสามารถวางแผนกันฆ่ากันใหญ่หลวงนะครับเนี่ย เรียกว่าถ้าดีถ้าคนเนี่ยมัน เรียกว่าสามารถทำอะไรได้มากนะครับถ้าดีก็ดีที่สุดนะถ้าชั่วก็ชั่วที่สุดจะชั่วอย่างแค่ สัตว์เดรัจฉานมันก็ยังชั่วไม่เท่านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาฝึกตนให้ดีนะครับ อัตตานังธมยันติปันทิตานะบัณฑิตย่อมฝึกตนนะครับ คือบัณฑิตคือผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญานะครับ มันก็ต้องฝึกนะครับ ฝึกให้มันดีให้มันงามนะครับ ทันโตเศโถมนุสเสสุนะในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุดนะครับเนี่ย ทันโตเศโถมนุสเสสุในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุดนะครับเนี่ย ฝึกตนดีแล้วก็คือฝึกให้ฝึกให้มันอืมเนี่ยนะฝึกให้กิเลสต่างๆมันอย่างน้อยก็คุมกิเลสได้นะไม่เอากิเลส ไปทำร้ายผู้อื่นนะแม้ว่ากิเลสจะทำร้ายตัวเองนะครับเนี่ย ฝึกให้มันมีศีลคือไม่ทำร้ายใครนะครับ ฝึกให้มันมีสมาธิมีปัญญาจนกระทั่งว่าดับกิเลสเนี่ยที่เป็นเหตุให้ทำความชั่วทำความดีให้เป็นทุกข์ทั้งหลายนะครับ เนี่ยนะแล้วก็มนุษย์ก็ฝึกได้นะพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างที่พระองค์เนี่ย สามารถจะดับกิเลสดับเพลิงทุกข์สิ้นเชิงนะทำได้ด้วยด้วยพระองค์เองนะ การนี้เป็นที่พระองค์ทำได้เนี่ยพระองค์ก็เป็น มนุษย์ธรรมดาธรรมดาเหมือนกับเราท่านทั้งหลายนะเกิดพระเจ้าเกิดมาในโลกก็เหมือนกับคนทั้งหลายนะครับ พระองค์สามารถทำความดับทุกข์ได้เนี่ย ก็เป็นตัวอย่างว่าคนอื่นๆก็ที่เป็นมนุษย์ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นหลักการอีกหลักการหนึ่งว่ายืนยันว่ามนุษย์เนี่ยมีความสามารถที่จะ เรียกว่าพ้นทุกข์ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งเทวดาพึ่งใครที่ไหนนะครับเนี่ย บางศาสนาบอกว่าเราต้องพึ่งพระเจ้าต้องเชื่อพระเจ้านะต้องพึ่งพระเจ้า นะครับ นะบางศาสนาก็อ้อนวอนพระเจ้านะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ศาสนาพุทธบอกว่าเราสามารถใช้ความสามารถของเราเองได้เพราะเรามีศักยภาพในตัวเราเองนะครับที่จะ ถึงที่สุดของชีของชีวิตได้คือพ้นทุกข์นะครับเนี่ยโดยมีพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างนะครับนี่ก็เป็นหลักการสำคัญนะครับ ที่พูดมานะหลักการสำคัญพุทธศาสนาคือ มีธรรมะอยู่สองอย่างเนี่ยอย่างที่หนึ่งเนี่ย มีอยู่นะไม่มีตัวตนไม่มีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ก็ต้องไม่ต้องดับลงอีกอย่างหนึ่งมันมีการเกิดขึ้นมีการดับไปนะครับ ตามเหตุตามปัจจัยของมันนะครับ เมื่อมีเหตุมันก็เกิดนะแล้วก็เกิดขึ้นอย่างสมเหตุสมผลด้วย เหตุอย่างนี้เกิดอย่างนี้เหตุอย่างนั้นเกิดอย่างนั้นนะครับเนี่ยสมเหตุสมผล มันเกิดแล้วถ้าหมดเหตุมันก็ดับไปนะครับแต่เรื่องหลักไตรลักษณ์นะครับ ความสุขที่แท้ในพุทธศาสนานี่ก็คือนิพพานนะคือคือความไม่เกิดไม่ดับนะครับ มันมีอยู่แล้วด้วยนะครับ มีอยู่แล้วโดยที่มันมันมันไม่ต้องเกิดมาไม่ต้องไม่ต้องสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็หลักการพึ่งตัวเองนะนะครับหลักการพึ่งตัวเองแล้วก็มนุษย์นี้สามารถพึ่งตัวความสามารถของตัวเองได้ โดยมีพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างนะครับกฎของธรรมชาติที่ทำให้เราสามารถพ้นทุกข์ได้ก็มีอยู่ เรียกว่าธรรมะธรรมะอิทัปยตาที่พุทธเจ้าค้นพบนะครับพระองค์ก็ปฏิบัติเป็นตัวอย่างนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นนะ ความเชื่อสำคัญนะครับนะพุทธเจ้าตรัสรู้จริงนะครับธรรมะนี่ทำให้พ้นทุกข์ได้จริงแล้วเราก็มีความสามารถจะพ้นทุกข์ ได้อย่างที่พุทธเจ้าเป็นนะครับ ท้ายก็ขออนุโมทนาทั้งท่านทั้งหลายที่ฟังที่ติดตามชมรายการนี้นะครับ